สวัสดีครับ AEM PROSHOP วิธีการต่อและการเลือกซื้อคัทเอาท์นอกไดชาร์จ เริ่มกันเร็วๆเลยนะครับ ก็คือมันจะมีอยู่ หก pin ใช่ไหมครับ ส่วนตำแหน่งเนี่ยมันจะต่างกันแต่ละรุ่นที่ผลิตครับ อันที่ หนึ่ง ไอ จี บวก อันนี้ต่อไปสวิตช์กุญแจครับ L หลอดไฟ สัญญาณหลอด B หรือแบตบวกครับ E เนี่ยจะเป็น ground สองตัวสุดท้ายเนี่ยจะต้องละเอียดขึ้นหน่อยครับ F ตัวนี้จะเป็นหัวคอมทุ่นฝั่งบวก ก็จะวิ่งจากคัทเอาท์นอก ผ่านปลั๊กไดชาร์จ ไปที่ซองถ่าน แล้วก็ไปโผล่ที่หัวคอมทุ่นฝั่งบวกนะครับ ส่วน N หรือ เอ ซี ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกันกับวัดรอบครับ ถ้าภาษาช่างก็คือมัดข้าวต้มนะครับ ถ้าให้ไล่เนี่ยก็จะเป็นคัทเอาท์นอกครับ วิ่งผ่านปลั๊กไดชาร์จ ไปที่ซองถ่าน แวะแผงไดโอดนิดหน่อยครับ แล้วก็ไปที่ฟิวส์คอยล์ครับ พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เวลาซื้อมาครับ มันจะมีคู่มือแถมมาด้วยครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ ปัญหาที่จะเจอบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นเวลาซื้อมาคนละรุ่นนะครับ ปลั๊กมันจะไม่ตรงกันครับ มันจะอยู่คนละตำแหน่ง ก็ให้สลับตำแหน่งสายไฟให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อ สำหรับการเลือกซื้อนะครับ สิ่งที่ต้องดูเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่ง โวลต์ สอง ชนิดคัทเอาท์ สาม ปลั๊กคัทเอาท์ โวลต์เนี่ยก็คือตามรถเลยครับ รถใช้โวลต์อะไรก็เลือกตามนั้น ส่วนชนิดของคัทเอาท์เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง อย่างครับ ก็คือ หนึ่ง แบบทองขาวครับ กับ สอง แบบ ไอ ซี วิธีดูง่ายๆครับ ก็พลิกข้างล่างมันดูครับ หรือแกะดูก็ได้ครับ ถ้ามันเป็นแบบทองขาวข้างในมันจะเหมือนรีเลย์ครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ไอ ซี เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีซีลกันแผง ไอ ซี ครับ ไม่ให้มันโดนน้ำ ถ้าถามว่าต่างกันยังไงในการใช้งานใช่ไหมครับ ทองขาวเนี่ยมันจะแรงครับ มันจะชาร์จแรง ส่วน ไอ ซี เนี่ยมันจะนิ่งครับ ไฟมันจะนิ่งกว่า ต่อมาเป็นทรงปลั๊กนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ สอง แบบครับที่มันนิยม ก็จะเป็นปลั๊กเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ปลั๊กกลมแบบนี้ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันต่างกันแค่ปลั๊กเฉยๆครับ ถ้าเรารู้ว่ามันต่อไปที่ไหนแล้วอ่ะ แปลงปลั๊กเอาก็ใช้ได้ไม่ไม่ต่างกันครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ AEM PROSHOP สวัสดีครับ